สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูบิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะยังอยู่ในรายวิชาความเป็นครูนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงในเรื่อง PLC ค่ะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึง PLC เราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่า PLC เนี่ยมันคืออะไร PLC นะคะ ย่อมาจาก Professional Learning Community ก็คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพค่ะ คือกระบวนการที่ครูนะคะ และผู้บริหารในโรงเรียนค่ะ รวมตัวกันเรียนรู้ร่วมกันรวมพลังและร่วมมือกันค่ะ แล้วทำไมเราต้องทำ PLC ก็เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาที่ได้เจอร่วมกันค่ะ แก้ปัญหานั้นนำมาพัฒนานักเรียนค่ะ นี่แหละค่ะถึงเรียกว่า PLC PLC พูดกันง่าย ๆนะคะ ก็คือเพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาที่ได้เจอ แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ได้ยาก ร่วมกันแก้ปัญหานั้นมาเพื่อพัฒนาต่อจนแก้ปัญหานั้นได้สำเร็จค่ะ แล้วขั้นตอน PLC นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนทำอย่างไรบ้าง เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ขั้นตอนในการทำ PLC นะคะ เราสรุปมาให้เป็น ห้า ขั้นตอนใหญ่ ๆ ด้วยกันค่ะ ดังนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ สร้างทีมค่ะ จะเริ่มสร้างทีมยังไง เลือกใครเป็นทีมกับเราดีคำถามนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะกำหนดปัญหาที่แท้จริงค่ะ ให้ครูเริ่มจากปัญหาที่ครูเจอบ่อยๆ พบบ่อยๆ เป็นปัญหาที่เด็กๆ ส่วนใหญ่เป็นกันค่ะ และครูยังหาทางแก้ไม่ได้นั่นแหละค่ะ คือปัญหาที่เราจะหยิบมาทำขั้นตอนที่สามค่ะ วางแผนการแก้ไขและกระบวนการค่ะ แผนดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งแน่นอนค่ะคำพูดนี้ยังใช้ได้ทุกสถานการณ์นะคะ ครูและเพื่อนๆครูนะคะ ต้องทำการวางแผนแบ่งหน้าที่ของแต่ละคน รวมทั้งหาวิธีการแก้ไขสิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างการทำงานไว้ด้วยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ ลงมือปฏิบัติตามแผนเมื่อวางแผนเสร็จค่ะ กระบวนการทำเสร็จก็จะถึงขั้นลงมือปฏิบัติค่ะ ลองผิดลองถูกกันเลยนะคะ คุณครูทั้งหลาย ขั้นตอนที่ห้าค่ะ สนทนาสะท้อนผลหลังการปฏิบัติค่ะ ขั้นตอนนี้คุณครูต้องกลับมาสรุปกันในทีมก่อนนะคะ แล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันค่ะ ว่าปัญหาที่เราเลือกเนี่ย และการนำมาแก้ปัญหาเนี่ย สามารถใช้ได้จริงไหม หรือถ้ามันไม่สามารถใช้กับวิธีนี้ได้ค่ะ ให้กลับไปเริ่มที่ข้อสามกันใหม่เลย อย่าเพิ่งท้อนะคะ เมื่อรู้ทั้งหมดนะคะว่า ห้า ขั้นตอนคร่าวๆมีอะไรบ้าง ในแต่ละขั้นตอนนะคะ จะมีรายละเอียดดังนี้เลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเริ่มสร้างทีมค่ะ ต้องถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะคะ เพราะว่าการสร้างทีมงานหรือหาทีมงานเนี่ยค่ะ ที่จะมาร่วมกันทำ PLC นะคะ คุณครูจะต้องจับกลุ่มเลือกทีมกันเองค่ะ โดยคุณครูนะคะ รวมกลุ่มครูด้วยกันค่ะ ได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ อาจจะเป็นครูที่สนิทกันกลุ่มสาระเดียวกันโรงเรียนเดียวกันมาจับกลุ่มรวมกันค่ะ ก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ หรือจะต่างกลุ่มสาระต่างกลุ่มโรงเรียนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นการกำหนดปัญหาค่ะ เราก็จะต้องเลือกพฤติกรรมที่เป็นปัญหาของโรงเรียนหรือนักเรียนของเราค่ะ เริ่มที่ปัญหาเล็กๆก่อนค่ะ เพื่อเราจะเน้นความสำเร็จได้ภายในหนึ่งภาคเรียน และเราก็จะเชื่อมโยงกับสมรรถนะหรือคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของนักเรียนเข้าไปค่ะ ในส่วนที่สามนะคะก็จะเป็นการวางแผนและออกแบบกระบวนการค่ะ เริ่มต้นจากการเขียนแผนประชุมกลุ่ม PLC แล้วก็สะท้อนความคิดค่ะ แผนกิจกรรมตอบโจทย์การแก้ปัญหาที่กำหนดร่วมกันนะคะ ก็จะมีผู้ดำเนินการประชุม มีผู้บันทึกข้อสังเกตของสมาชิก รับฟังคำวิพากษ์เคารพเสียงของกันและกัน เปิดใจร่วมพัฒนาค่ะ อ่า แล้วก็คุณครูนะคะ อย่าลืมบันทึกเวลาที่เราวางแผนกันด้วยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ คือการลงมือปฏิบัติจริงค่ะ เราจะแบ่งหน้าที่ของสมาชิกแต่ละคนแบบชัดเจนนะคะ อาจจะมีการเยี่ยมหรือการสังเกตหน้างานจริงหรือถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็จะมีผู้จับเวลาแต่ละกิจกรรมของการสอน ผู้บันทึกคำถามคำตอบของครูและนักเรียนค่ะ แล้วก็ผู้เก็บภาพพฤติกรรม แล้วก็มีผู้สังเกตและบันทึกวิธีคิดวิธีการเรียนรู้ของนักเรียนค่ะ ในขั้นตอนที่ห้านะคะ เราก็จะเป็นการสนทนาสะท้อนผลการปฏิบัติที่คุณครูนะคะ ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนนะคะ ร่วมตั้งคำถามสะท้อนคิด ผลจากการที่เราได้จัดการเรียนการสอนไปแล้วค่ะ โดยในการสรุปนั้นนะคะ เราพยายามจะตอบคำถามใน สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ ให้ได้มากที่สุด หนึ่งนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้และเกิดพฤติกรรมตามเป้าหมายที่ตั้งไว้มากน้อยแค่ไหน เรารู้ได้อย่างไรว่านักเรียนเกิดการเรียนรู้หรือบรรลุตามเป้าหมายที่เราวางไว้ เราจะจัดการหรือหาวิธีอย่างไรกับกลุ่มนักเรียนที่ไม่เกิดการเรียนรู้หรือไม่บรรลุพฤติกรรมตามเป้าหมาย เมื่อนักเรียนเกิดการเรียนรู้และบรรลุพฤติกรรมตามเป้าหมายแล้วจะทำอย่างไรต่อ หาคำตอบกันให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ายิ่งมีข้อมูลมากเท่าไหร่ค่ะ เราก็จะมีข้อมูลไปวิเคราะห์ในการทำ PLC ในวงรอบต่อไปง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนของครูบิวนะคะ สอนระดับชั้นปวชค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เรานำไปทำ PLC นะคะ ก็คือปัญหาที่เด็กนักเรียนนะคะ ไม่เข้าเรียนค่ะ จากการที่เราได้ทำ PLC นะคะ เราก็รู้ถึงผลที่ทำไมนักเรียนถึงไม่เข้าเรียนหรือว่าเข้าเรียนช้า จากการทำ PLC มีการพูดคุยกับคุณครูต่างวิชาหรือคุณครูในแผนกอื่นๆนะคะ ที่ได้ทำการสอนนักเรียนของเรา ก็คือทำให้เราพบว่านักเรียนของเรานะคะ ส่วนมากจะคือนักเรียนที่ขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์ในการเรียน แล้วก็ไม่มีเวลาในการเรียนเนื่องจากเป็นช่วงโควิด ถึงจะเป็นช่วงที่เรียนอยู่ก็จริงแต่นักเรียนต้องไปหารายได้พิเศษค่ะ คุณครูนะคะก็เลยทำการ PLC พูดคุยกันถึงปัญหานี้ และแก้ปัญหานะคะ โดยการที่ครูแต่ละวิชานะคะ ใช้วิธีการบันทึกวิดีโอในการสอนค่ะ และแปะเข้าไปในลิงก์ Classroom ค่ะ เพื่อที่ให้นักเรียนของเรานะคะ ได้เข้ามาฟัง ได้เข้ามาตามงานได้ตลอดทำให้ผลการเรียนของเด็กนะคะ ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เด็กค่ะ พอใจกับการเรียนการมาเรียนและก็เข้าเรียนมากขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับ PLC ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ